สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับใครครับเนี่ย
อยู่กับพี่หมีครับ
พี่หมีมีช่องไหม
เอ่อยังไม่มีเร็วๆนี้
<laughs> ไม่มีช่อง
ยังไม่มีช่อง
ไม่มีช่อง เราจะเออพาเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆไป อี พี สองนะ ของซีรี่ย์ ไปเรื่อยๆกับหัวโตนะครับ ก็เออมาละ มาอีกแล้วครับลายหนึ่ง มาอีกแล้วครับ เย้ ก็เป็นซีรี่ย์ อี พี สอง อี พี ที่น่าจะ อี พี ที่สามแหละ ของซีรี่ย์ ไปเรื่อยๆกับหัวโตนะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วย วันนี้จะพาไปไหนพี่หมี
สันอ่างห้วยค้อ จุดชมวิวก็ว่าได้
อืม
เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ
อืม ไหนรถพี่หมีไหนว่าออกใหม่ครับ
สภาพก็ไม่ได้ล้างมาหนึ่งอาทิตย์เต็ม
<laughs>
ฝนตกช่วงนี้ พายุเข้า ดูสภาพได้
ฝนตกนะครับพายุเข้าไงจะไปไหนวันนี้
ไป เล่นสันอ่างกันครับ
อืม
ไปนั่งชมวิวสวยๆกันครับแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนจะไม่ทันนะ
อืม อืม แสงเริ่มหมดแล้วครับนูน ก็ช่องอะไร
พรุ่งนี้จะไปไหนนะ ฝากด้วยนะครับ ฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับ
อืมพรุ่ง
ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
พรุ่งนี้จะไปไหน
ตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้ทำอะไรมากมายครับ ก็แค่ทำช่องไว้ไว้รอก่อน
อืมก็ฝากติดตาม
เหลือแต่อุปกรณ์ครับ
ก็ฝากติดตามเพื่อนผมเลยครับ ไป ออกเดินทางเลยไหม ไป ไป
Let's go baby.
Let's go ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะ มาอยู่กับหัวโตทริปนะครับผม ก็วันนี้จะพาไปนั่งสันอ่างอำเภอนาเชือกนะครับผม ก็มีเพื่อน เพิ่มมาแจม แล้วก็ไปนั่งคนเดียวงงไงนะ แต่ว่าฟ้าก็เริ่ม มืดเริ่มค่ำแล้ว ไม่รู้จะยังไง ก็น่าจะ ประมาณน่าจะถึงประมาณ มันห่างไม่เกินห้าโลแหละครับจากในตัวอำเภอ ตลาดเชียงไทยนะ ไปเดินทางต่อเลยดีกว่า โอ้โหลุงแกปล่อย <laughs> กวนนะ หยอกนะลูกหยอก แซงได้โนไม้ แสบตาใครดูนะ หรือว่าแกให้เราแซงวะ ไม่ใจเลี้ยวนะไม่เลี้ยวนะเราก็เขา เขาแซง นี้นะ
ก็สวัสดีเพื่อนๆเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาอยู่กับ HUATO TRIP เหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ในซีรี่ย์ ไปเรื่อยๆกับหัวโตเหมือนเดิมครับ เป็น อี พี ที่สามนะครับผม ก็ อี พี ที่แล้วเราก็พาเพื่อนๆเดินทางจากมหาสารคามนะครับ มายังอำเภอนาเชือกนะ ใครยังไม่ชมก็ย้อนไปชมได้นะครับ เพราะ อี พี นั้นเป็นการเดินทางที่ชุ่มฉ่ำมากเลยนะครับผม ทั้งสนุกทั้งขับรถหนีฝนดูวิวข้างถนนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มีเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ ไม่ได้ไปกันสองคนนะครับ ส่วนแฟนผมนะไม่ได้มาด้วยนะครับ น่าเสียดายมาก ทุกครั้งไปไหนมาไหน นางจะเกาะหลังมาด้วยนะครับผม แล้วก็หนักรถมาก <laughs> หยอกนะครับ หยอก ส่วนตรงนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วครับ อ่างเก็บน้ำห้วยค้อก็อยู่ด้านหน้านะ ก็เป็นสันอ่างนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นนะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาอยากลองแวะมาชมวิวนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยค้อนะ ผมจะปักหมุด จี พี เอส มาให้นะครับ อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม ส่วนใครอยู่ในตัวจังหวัดมหาสารคามไม่อยากขับรถมาเองนะครับ ก็สามารถเดินทางด้วยรถบัสคันสีฟ้านะครับ สายสารคาม
ก็ถึงแล้วนะขี่มาแป๊บเดียวนะครับผมอ่างเก็บนะครับ
นาเชือกพยัคฆ์ได้เลยนะครับผม
ก็ขี่มาแป๊บเดียวก็ถึง
ค่าโดยสารไปกลับก็ หนึ่งร้อยบาทพอดีเลยนะครับผม
แล้วก็ มาแบบชิวๆนะ
มานาเชือกก็ ห้าสิบ แล้วก็กลับไปสารคามก็อีก ห้าสิบ นะครับผม
เลยเพื่อนๆโอ้โหก็เหงื่อตกเลยเมื่อกี้น่าจะแซงได้นะ แต่ก็เหลือๆนะ ไปครับ ไห จัดให้ ก็ หามุมได้แล้ว รถเยอะนิดนึงนะ ก็ระวังระวังนะครับนี่
เพื่อเพื่อ
เนี่ยมุมนะ
เร็วๆนะ
ก็ในนั่งมุมนี้แหละ แต่ว่าพรุ่งนี้ว่าจะพาไปทางนู้นนะไปนั่งตรงนู้นนะครับฝั่งนู้นไกลๆนี่ นี่นะ
นี่ที่พ่อเห็นว่า
ก็ขอจอดรถก่อนไหม
อ๋อกลางนี่ดีกว่า
ได้ได้ได้ นี่นะ ก็ได้ตรงนั่งละ นั่งตรงไหน
ตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้แหละ เนี่ย พี่พี่พุดดิ้งเขา
ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้
โอ้โห
มาชมวิวเฉยๆ
เออ
อันนี้เพื่อนเพื่อนก็มาจากไหนครับมามาจากไหนนะ
บินตรงมาแต่สารคามครับผมไม่ได้กลับบ้านเป็นเดือนละสอบช่วงนี้สอบนะครับก็ ไม่ได้มาแต่ว่าทริปหน้าก็จะพาเพื่อนๆนะไปเที่ยวเที่ยวไหนทริปหน้าน่าจะเป็น one day ไหม
มันดี
one day trip นะน่าดูก่อนนะน่าเป็นขอนแก่นนะครับแม่งก็เป็นทริปใหญ่เลยก็น่าจะขึ้นภูทับเบิกใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมเดี๋ยวขออนุญาตกางของกางเต็นท์ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปนะ
ขี่รถเล่นครับ
ขี่รถเล่นสักแป๊บหนึ่งนะครับก็วิวสิกำลังสวยๆนะ
เตาะสาวเตาะสาว
เออต่อสาวต่อสาว ไป โอ้โหได้นั่งรถใหม่นะ
แม่
ก็
บุญตูด
วิวก็ประมาณนี้นะ
ไปแอวสาวครับ
ก็เริ่มค่ำแล้ว เริ่มค่ำแล้ว ก็ขี่รถเล่นนะก็ดูนะเขาขายอะไรน้ำท่อม ที่เขาขายน้ำท่อมนะ ไม่รู้ว่าก็ เขาก็มานั่งเนี่ยประจำตรงนี้แหละ นานๆทีผมก็ได้จะกลับบ้านนะ ก็นานๆทีนะจะได้กลับบ้าน
นานๆทีจริงบางทีสามเดือนกลับบ้าน
เออใช่
อะไร อะไรแล้ว
อืม
อืม
อะไรนะ
อะไรนะ
<laughs> เนี่ยแสงกำลังสวยครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็น พรุ่งนี้ก็จะพาไปนั่งตรงนู้นนะกลางทับด้วย เดี๋ยว ไม่ได้เอากล้องใหญ่มาถ่ายรูปด้วย ดูครับ เขาทำไมมองเราแปลกๆวะ
แจ่มเนาะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็นี่ครับก็เขาก็มานั่งเล่นนะครับคนก็ถ้าอยากตามลายแทงก็มาได้นะก็ อำเภอนาเชือก
บนทางเครื่อง
ถ้ามาจากเมืองเดินทางไงครับ
ขี่มอไซค์ก็ได้หรือได้นั่งเครื่องบินก็แล้วแต่
โอ้โหนั่งเครื่องบินไหนมันจะไปลงไหน
อ่ะ
จะไปลงจอดไหนนั่งเครื่องบินนะ
ขวามือ แผนกล้องไปดูเลย
<laughs> น้ำ มันก็ ลงโหดโคตรเพื่อน
landing แบบนุ่มๆ
เออ landing แบบนุ่มๆ ก็วิวสวยมากใช่ไหมนิก
สวยขาวด้วย
วิววิว
อ่า
เออวิวก็สวยนะครับก็ตามนี้ นิกไม่คิดจะช่างสร้างช่องเหรอฮะ
คิดอยู่
เออ ก็รอรอรอชมคลิปของไอ้นิกได้นะ ว่าไอ้นิกอ่ะมันจะพาสร้างช่องเป็นสไตล์แบบไหนนะ
เดี๋ยวจะพาไป โอ้ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็จะมีบางครั้งไงเนาะ
หน้าเหมือนอยู่แหละ <laughs> ก็อุ้ยพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วน่าจะไม่ถ่ายทำแหลกแล้วพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ เราจะพาไปกลางอยู่ที่ พัทยา
พัทยาหนึ่ง
พัทยาหนึ่งนะน่าจะ ถ้าฝนไม่ตกนะกรณีถ้าฝนไม่ตกนะ
ถ้า ใช่ใช่ถ้าฝนไม่ตกช่วงนี้พายุเข้าด้วย
ถ้าฝนตกอีกรอบนึงก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็เราก็ถึงจุดกลางของอ่างห้วยค้อนะเป็นคลองกลางเขาเรียกนะคลองกลาง จอดตรงนี้ก่อน เราก็ถึงคลองกลางไปที่เรียบร้อยแล้ว
ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปชมกัน
อืม อืม อุ้ยตก นี่นะ ก็ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรก็มาดูเฉยๆว่าน้ำเต็มหรือไม่เต็มนะ
วีรกรรมสุดแสบสมัยประถม
เป็นไง
โดดน้ำไอ้เหี้ยครูมาตาม
โดดน้ำ อืม
ก้านมะยม
อืม เป็นไงอีก
ไม่รู้ว่าโดดได้ไงจากตรงเนี้ย
ทำไมทำทำทำไมไม่โดดตรงนี้เนี่ยโดดตรงเนี้ย ดูนะข้างล่าง
ตายห้า
คน ตายหงตายห้า ก็นุ่นฟ้าเริ่มมืดละฝั่งนู้น นี่นะ ก็อ่างเก็บน้ำก็สันอ่างก็นั่งประมาณนี้นะสันอ่างเนาะ
ว่าน้ำขึ้นเยอะ ใช่ คุณจะนั่งประมาณนี้
ก็เดี๋ยว ส่วนมากเขาจะนั่งแบบ อยู่ตามข้างทางอะข้างทางที่จริงที่จริงนี่ไฟมีหมดนะครับเป็นไฟแผงแผงแสงแผงโซลาร์เซลล์แต่ก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าติดไม่ติดติดไหมยังติดอยู่ไหม
ถ้า ติดติดบางอะไร
บางบางดวงอ่ะอืม
ใช่ใช่ติดบางเสา
อืม
ใครชอบเงียบๆก็แนะนำโซนนี้
อืม
ใครชอบคนเยอะๆก็ตรงนี้
โซนทางบ้านฝั่งไหน
บ้านหนองแสง
อืม
อยู่ทางขี่มาจากมหาสารคามจะเข้านาเชือกอยู่ติดกันเลย
อืมฝั่งนี้ก็เป็นฝั่ง
ฝั่งนี้ฝั่งบ้านหนองเรา
บ้านของเรา
ใช่ แต่ว่าโซนนี้แนะนำว่า
ก็ อย่าขับรถเร็วกันนะ
ใช่ใช่อย่าขับอย่าขับรถเร็ว
เพราะว่าเออเขามาพักผ่อนหย่อนใจก็ระวังด้วยก็
ใช่มีคนวิ่งปั่นจักรยานด้วยระวัง
แม้แต่เสียอย่างเดียวเนาะไม่เก็บขยะกันเนาะดูขยะเต็มเลย
ใช่ขยะเยอะ เยอะเต็มเลย
เยอะเลยกินแล้วก็เก็บบ้างนะครับเอามาคุณเอามาซื้อได้กินได้คุณก็ต้องเก็บได้นะใช่ไหม
ใช่คุณซื้อมาได้คุณก็ต้องเอากลับไปได้
อืม
ไม่ใช่ว่ากินแล้วทิ้ง
อืม ทิ้งแล้วทิ้งขว้างนะน้ำลึกไหมตรงนี้
ถามว่าลึกไหมก็ลึกนะ
อืม
น้ำขึ้นด้วยช่วงนี้
โอ้โห น้ำขึ้นได้ฝนไม่ใช่ฝนเหรอฝน
ใช่ ฝนใช่ใช่ฝนตกมันก็มาจากตรงนู้น
ฝน ฝนตกบ่อย นู่นนะฝั่งมหาสารคามนู่นพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปนั่งตรงพัทยาหนึ่งฝั่งตรงนู้นนะ
ใช่ นี่ที่มีรถจอดกันนี่
ไปกลางกลางทาบด้วยก็ไม่เห็นหรอกกล้องน่าจะไม่เห็นหรอก ก็ วันนี้ก็พาชมแค่นี้แหละ เดี๋ยว <laughs> memory card เต็มนะครับเพราะว่าไม่เอาเมมสำรองมาด้วยอยู่บ้านนะอยู่สารคามนะก็ไม่เอาเมมสำรองมาด้วย
มาเร็วเคียงเร็วนะเนี้ย
มารีบครับมารีบเพราะว่าฝนก็จะตกแล้วก็น่าจะเห็นนะใน อี พี แรกนะที่เราเดินทางมา ใช่ไหม
ใช่คื้มคื้มอยู่นะคื้มเอาเรื่องนะ
อืม อืม
ตอนเที่ยงก็ จะตกก็ไม่ตกอ่ะคิดดู
ยังไม่อาบน้ำเลยนะครับพามา แต่ว่าพรุ่งนี้ไปชมกัน ตัดไปพรุ่งนี้เลย ก็สวัสดีใน วันที่สองนะครับ ที่เรากลับบ้านมา ก็ วันก่อนเราก็พาไปนั่งอ่างแล้วนะสนาง แต่วันนี้จะพาไปนั่งอยู่ตรง เอ่อพัทยาหนึ่งนะ อยู่อ่างเก็บน้ำห้วยค้อนะนี่ครับ อุปกรณ์เราก็จะมี tarp tarp นะครับ พวกเสา tarp แล้วก็โต๊ะนะ ไม่รู้ว่าจะไปไง เพราะว่าโต๊ะนี่ไม่มีตรงรัดเลย ไปไปชมกันเลย ว่าเราไปกลางตอนไหน ก็ประมาณเวลาก็ประมาณกี่โมงหรอวะ ก็ หกโมงครับ ก็เมฆมากเลย กลัวฝนตกอยู่ดูครับทุกคน นะครับก็ท้องฟ้าก็ยังไม่เปิดมากนะ ก็มีเมฆเนี่ยบัง พระอาทิตย์ พระอาทิตย์แต่สวยมาก เดี๋ยวไปดู การเดินทางเลย ใกล้ๆประมาณ สามสี่ โลอะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะพาไปร้านพี่ที่รู้จักก่อนนะ แล้วก็จะออกเดินทางกัน ก็แกก็ขายกับข้าวแล้วก็กาแฟนะ รู้จักตั้งแต่เด็ก <laughs> นะครับ ก็อยู่หน้าซอยบ้านผมเลย ไป นี่ครับก็ถึงแล้ว ดีฮะ ดีฮะ ก็ถึงแล้ว ร้านชื่ออะไรนะพี่ ชื่อร้านอะไรนะพ่อค้า ร้านอะไรนะพี่
ข้างสวนครับ
ข้างสวน ก็มาอุดหนุนได้นะ ถ้า ใครมาอ่างเก็บน้ำห้วยค้อแล้วมานั่งเล่นแล้ว ก็มาอุดหนุนได้ซอยตรงข้ามหน้าโรงพยาบาลนะ หน้าโรงพยาบาลตรงนู้น เป็นซอยข้างสวนโสภีเข้ามาเลย ก็จะเห็นร้านเลย ด้านขวามือ ขายขายขายกาแฟ ส้มตำแล้วก็ ของชำปกตินะครับ เป็นไง วันนี้ ไปกี่คน
ไปสองคน
สองคน อีกคนหนึ่งไปไหน
ผิดแผน
ผิดแผน
ผิดแผนไปคนหนึ่งครับ
คน คนหนึ่งผิดแผนนะครับ <laughs> ผิดแผนขายของ
ขายของครับ
ติดงานครับ ติดงาน อีกคนหนึ่งติดงาน เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยไป ก็เมื่อกี้เข้าไปในตลาดนะเจอเพื่อนนะ เพื่อนอยู่อีกบ้านนึงแล้ว น่าจะไปแล้ว ก็เลยว่าจะเข้าไปเอาของเมื่อกี้ ก็เลยไม่ได้ เพื่อนไปก่อน ก็เลยก็ ก็เลยว่าจะไปเลย ไปนั่งอ่างเลยครับ ไปเดินทางต่อแล้ว นี่นะ เมืองเล็กๆรถยังเยอะนะ อ่า มาทำแล้ว ไหนเจ้าว่าขับซิงโฟสไอเดียว เดี๋ยว เดี๋ยว จอดเติมลมก่อน จอดเติมลมก่อน เดี๋ยวเราจะแวะเติมลมก่อนนะครับ แหม รถพี่แกก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แฝดคนละสี <laughs> แฝดคนละฝา ฝาแฝดอะไร ฝาอิชิตันดีกว่า <laughs> ฝาเอ็มร้อย เดี๋ยวเราขอจอดเติมลมยางก่อนนะครับก็รู้สึกว่าลมยังอ่อนๆนะ เติมลมยางก่อนแป๊บนึง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อกี้ก็เข้าไปหาเพื่อนนะครับ แต่ว่าเพื่อนอยู่ที่หนึ่งนะครับ
<laughs>
ก็นึกว่าเพื่อนจะอยู่ในตลาดนะครับ
เออ
แต่ไม่ใช่ อยู่อีกที่หนึ่ง
อืม
อยู่อีกบ้านหนึ่ง
ใครครับใครครับไอหมี
ไม่มีนะครับที่
<laughs> คนมองทั้งตลาดนี่
คนมองทั้งตลาดนึกว่ามา
แก๊งนี้แม่งใส่หมวกกันน็อกมาทำอะไรวะ
แก๊งทวงหนี้ครับ นึกว่าแก๊งทวงหนี้
เออตรงนี้ นี่อะไรวันเมื่อคืนนี่ แต่งตัวคืออยู่ด้วยเนี่ย <laughs> กดเอาไปเดินทางกันต่อครับอีกประมาณสองโล เราก็เติมลมเสร็จแล้ว เราก็จะเดินทางต่อครับ อีกประมาณสองโลก็น่าจะถึงละ ไปนั่งชิลนะฮะ นี่ทางนี้ไปนาดูนได้นะนาดูนอู่สันตลักษณ์นะ อู่บ้านแดง ก็ว่าถ้านาดูนทุกคน น่าส่วนมากก็น่าจะรู้นะ ส่วนน้อยไหมหรือส่วนมากไม่รู้กันนะครับก็ไปเดินทางต่อดีกว่า
ก็สวัสดีในวันที่สองกับเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็คือเป็น พัทยาหนึ่งนะของอ่างเก็บน้ำห้วยค้อนะครับผม เราก็เอาอุปกรณ์นั่งแคมป์มาด้วยครับ ก็จะมี tarp มีโต๊ะ แล้วก็เก้าอี้นะ แล้วก็ตะเกียงนะ ประมาณนี้นะครับผม ก็พื้นฐานนะ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตขับเร็วหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าพระอาทิตย์จะตกก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ทันถ่ายทำแลบนะครับผม ถ้าเราไปเมื่อวานนะ ก็สันอ่างก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แต่วันนี้เราจะพาไปนั่งอยู่ที่พัทยาหนึ่งนะ ก็จะอยู่ซ้ายมือเหมือนกัน แต่ว่าห่างออกไปอีกนิดนึงก็ถึงแล้ว ตรงข้ามซอยนี้จะตรงข้ามโรงเรียนหนองแสงนะครับผม นี่เลยทางซ้ายมือตรงนี้เลย
พอถึงทางเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะมาถึงตรงนี้ป้ายน่าจะไม่มีบอก <laughs> ก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยนะแต่ว่าช่วงนี้น้ำขึ้นนะน้ำขึ้นสูงมากนะไม่รู้ว่าเราจะกางได้ไหม แต่ผมว่าน่าจะได้แหละน่าจะมีที่ให้กางแหละ มั้งนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่นะพัทยาหนึ่งนะก็เป็นใครมานั่งชิลก็ได้นะ มันพักผ่อนหย่อนใจ อะไรเนี่ยโอ้โหมีแหนมนาด้วย เราก็จะไปนั่งกลางฝั่งตรงนั้นนะแต่ก่อนเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะว่าไป นั่ง น้ำตอนน้ำลดอ่ะสวยมากเลยแต่ว่าตอนนี้น้ำขึ้นมากนะน้ำน้ำจะขึ้นมาก ขึ้นเยอะจริงรอบนี้ ดูดิ แต่ก่อนอ่ะตรงนู้นเลยเสานู้นนะนู้น ก็ยังไม่เห็นขึ้นนะ แต่ตอนนี้ขึ้นมาโอ้โหแต่ว่าเขาน่าจะ เลี้ยงควายตรงอื่นนะไม่รู้ว่าจะนั่งได้ไหม ฝนก็ตกนะกลัวมันแฉะมันชื้นกลัวมันลื่นด้วย แล้วเราจะกางทับตรงไหนได้เนี่ย นี่นะก็ประมาณนี้นะ
กลางพี่เลย
ได้ไหม
กลาง
น่าจะได้แหละ วัวเยอะเกิน
แล้วก็เรื่อย
เออ เราเดี๋ยวหาจุดกลางก่อนนะครับ นี่ครับเราก็ได้ที่กลาง เป็นที่เรียบร้อยอืมน่าจะตรงนี้แหละมุมนี้แหละน้ำขึ้นเยอะมากเลยรอบนี้ดูครับน้ำขึ้นตรงตรงนี้เลยแต่ก่อนอ่ะตรงนู้นเห็นเสานู้นไหมเสานู้นปลายเสาตรงนู้นอ่ะมันยังไม่ขึ้นนะ
ตรงนี้นะครับ
ก็ใครมาก็
ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะมากเลย
อืมใครมาก็เจอเจ้าถิ่นนะมาเนี่ย นะเจ้าถิ่นนะเป็นไงไม่เจอกันนานใครให้อาหารนี่เนี่ยนะ เดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวเราขอกาง ทาร์ปก่อนนะครับ บายเดี๋ยวค่อยชมกัน
ทำแบบแบบ
โอเคครับก็กางทาร์ปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ที่นั่งของเรา นี่ เป็นไง มีอะไรบ้าง <laughs> เก้าอี้ โต๊ะยังไม่มาครับโต๊ะยังไม่มา
โตยังไม่มา
ขี้เกียจเอามาโต๊ะครับขี้เกียจมาโต๊ะโต๊ะเลยยังไม่มา เอาโต๊ะมาเอากระบะใส่ครับที่จริงโต๊ะเอามาด้วยแหละแต่ว่าขี้เกียจมัดใช่ไหมขี้เกียจถอดมัดอีกก็เลยน้องจะมาด้วยก็เลยให้น้องเอา น้องขับกระบะมาก็เลยให้น้องเอาโต๊ะมาให้ครับ มันค่อยไม่เทอะทะมากครับนี่ครับวิวประมาณนี้นะ นี่เพื่อนๆนี่ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยค้อนะนี่ครับรถสอดครับ ไหนกลางโชว์ดิ อุปกรณ์ของเล่น
ของเล่นใหม่ครับ
อืม
ไม่ใช่ใหม่หรอกเราเพิ่งซื้อมา นี่ก็
ซื้อมาก็ใหม่ดิ
ซื้อมาอ่ะ
อ่าไอห่าซื้อมาก็ใหม่ดิ
ไม่ไม่ใหม่
ไหม
คนเขาใช้กันทั่วโลกแล้ว
อืม เนอะ อืมก็วัยรุ่นนะเสียงวัยรุ่น
ก็กางอย่างนี้ครับง่ายๆเลย
ไหน
นี่
ไหน
ประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับ ดีมาก
เก็บยัดใส่กล่องได้นะครับ ก็โต๊ะเอาไอ้โต๊ะยังไม่มาแล้วก็แก้ขัดไปก่อน
ได้กล่องไว้ก่อน
<laughs> ใช้กล่องหลังขัดไปก่อนนะครับแก้ขัดไปก่อน ไหนตะเกียงเรา นี่ก็ตะเกียงเราตรงนี้นะครับ ก็เราจะ ห้อยเลย นี่พอดี ห้อยพอดีอ่ะไหนใส่ตรงไหนบ้างครับ
ก็ใส่ข้างบนเนี่ยครับ
อืม
สองสองข้างแล้วก็มานี่ ข้างล่างสองข้าง
อืม
ใส่ให้มันลง
ใส่ไม่ลง
มันจะมี ไอ้นี่ให้ให้มันรองรับอ่ะให้มันสอดใส่ได้
นี่นะ นะทุกคนอยากรู้ดิว่า tarp เนี่ยเป็นของใคร นี่ครับ tarp เขาไม่ได้จ่ายนะ <laughs> เราซื้อเองนะใครอยากได้ก็ทัก แม่งก็เม้นมาเลยครับอยากได้เดี๋ยวผมบอกว่าผมซื้ออยู่ไหนนะ ก็อยากได้ก็เม้นมาเลยนะครับ
เฮ้ยลืมใส่ไอ้เหี้ย
ใส่เลย
เนี่ย
เออไม่เป็นไร แก้ขัดไปก่อนโอ้ยดูครับแสงวันอาทิตย์มาแล้ว แสงแยงตามาก ไป ก็อ่างเก็บน้ำให้ก็ก็มีประมาณนี้แหละ ใช่ไหมไม่มีอะไรมากนะ
ไม่มีอะไรมาก
อืม ก็พอ ตุ้มๆต่ำๆทุดๆไทยๆ
ไว้นั่งดื่มด่ำบรรยากาศนะครับ
สไลเดอร์ ดื่มด่ำบรรยากาศครับมานั่งพอดื่มด่ำบรรยากาศก็แสงแยงตามาก
ตอนเย็นมาก็จะเป็นแบบ feel แสงสวยๆนะครับ
ฟิวไหนนะ
เราดู เราดูตะวันตก
อืม
อาทิตย์พระพระอาทิตย์ตกนะ
อืม นี่ครับแสงเริ่มมาละ เอ้ แสงเริ่มมาละ
แต่กูร้อนละตอนนี้ กูร้อนละ
<laughs> เรากางทับตรงนี้นะแต่เราเอาข้างหน้า <laughs> หันหันเข้าแดดนะ
ไม่เป็นไรครับ
มันเลยไปร่มตรงนู้นนะครับมันไม่ร่มตรงฝั่งเรานะก็ไม่เป็นไรนะเราเอาความสวยไว้ก่อน มันไม่ร่มฝั่งเรานะ ก็ได้วิวประมาณนี้แหละอ่างเก็บน้ำห้วยค้อครับ ก็น้องก็มาละ ก็ไม่ได้ใช้กล่องหลังนะกล่องหลังเอาทิ้งเลยไป มาเอาโต๊ะต่อ มาเอาโต๊ะต่อดีกว่า นี่ครับโต๊ะ ไป พนักงานกลาง โอ้มีอะไรบ้าง ฮะ มีเหล็ก <laughs> มีเหล็กครับ ยังไม่พาชมอินเชิญเลยแต่ว่าเดี๋ยวดูกลางกลางโตก่อนของพี่ดิวนะพี่ดิวพากลางยังไงนะ
เอาเฮ้ย
อืม
ใครมาสายไปไหม
ดูเหมือนกันดูแสงกำลังสวยๆเลยครับ โอ้ แต่ว่าก็ผมถ่ายได้ประมาณนี้นะขออภัยด้วยไม่ได้เอา memory card สำรองมา เอามาแค่นี้ เสียดายมากครับ อยากถ่ายแบบ insert สวยๆให้เพื่อนๆดูทุกคนนะ แต่มันถ่ายได้แค่นี้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวไปถ่ายตอนกลางเสร็จดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวต้องถ่าย insert อีก เดี๋ยวเมมไม่พอนะครับ ไป ไหน ไหน ก็ อี พี นี้ก็ขอตัดจบแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่า memory card มีจำกัดนะก็ขออภัยเพื่อนๆนะที่ ไม่ได้เอา memory card สำรองมา
ใช่
<laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กับช่อง
ช่องพรุ่งนี้จะไปไหนนะครับก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับพรุ่งนี้จะไปไหน นี่ครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง HUATO TRIP ด้วยครับ HUATO TRIP ตอนนี้สร้างซีรีส์ขึ้นมาใหม่นะครับ คือซีรีส์ไปเรื่อยๆกับหัวโตนะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น อี พี ประมาณ อี พี ที่สองนะ อี พี ที่สามนะของซีรีส์นี้นะ ก็ฝากติดตามด้วย บ๊ายบายทุกคนนะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามแฟนเพจ Facebook HUATO TRIP แล้วก็ TikTok นี่ TikTok จะเป็นพวกภาพสวยๆ วิดีโอสวยๆนะครับ
ใช่เพื่อนใช่
วิวสวยๆ สามารถเอาไปโหลดลง story ได้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วย อยู่ใต้คอมเมนต์อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ฝากเม้นต์ด้วย มีอะไรผิดพลาดก็อยากให้นำเสนอหรือว่าอยากให้อะไร ให้ข้อคิดเออคำแนะนำเออ
คำแนะนำต่างๆนะครับ พวกเราจะปรับปรุงให้ได้คุณภาพที่สุดนะครับแต่ละคลิป
ซึ้งซะแล้วครับ ซึ้งซะแล้ว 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 ไม่ได้ มีสาระซะแล้ว ไม่เคยมีสาระสักครั้ง อืม
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงนะครับ ก็ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย